สวัสดีค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ มาค่ะ หาเห็ด ดอกตุมๆ ค่ะ สวยมาก สวยสวย ทางโน้นเขาปิดป่านะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยมาก โอ้โห โอ้ย มีหลายดอกตรงนี้ นี่ค่ะ กำลังงามเลย ป๊าด พี่น้อง นี่ตุมๆ ค่ะ นี่ค่ะ ไปตั้งไกล ไปตั้งไกลไม่ได้เห็ดพี่น้อง มาได้เห็ดข้างบ้าน หาค่ะ เดินหาก่อน เดินหาก่อนค่อยตัดค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ดู ป๊าด หัวลง หัวอยู่ข้างล่างค่ะทุกคน ดอกอยู่ข้างล่าง ดูค่ะ ดอกอยู่ข้างล่าง ยังไม่พ้น โอ้ย ตรงนี้ได้ตั้งหลายดอก เด้ พุ่น งามพร้อมค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ หมานหมานพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ เบิ่งค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย หมานคักหมานแน่ ส่องหาแต่ว่า เบิ่งค่ะ มา มา มาถอน นี่ค่ะ โอ้โห สวยงาม ดู ดูอันนี้ นี่ โอ้ย งามพี่น้อง ดูดอกนี้ยิ่งงามค่ะ โอ้โห ป๊าด เบิ่ง โอ้โห ดอกใหญ่งาม งามงามงาม หมานหมาน หมาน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  หาเคลียร์ในหญ้าพี่น้อง โอ้ย หมานคัก หมานตัวนี้ หมานตัวนี้ โอ้ย ดีแท้ มาหาเทื่อใดก็ได้เท่านั้น เทื่อนั้นเด้อพี่น้องหม่องนี้ เบิ่งค่ะ เบิ่ง โอ้ย ดอกงามคัก เบิ่ง โอ้ โอ้ย ไม่มีหนอน ดีแท้ นี่เด้อค่ะ ดอกงามๆ ไปหาตั้งไกลไม่ได้ค่ะพี่น้อง ไปป่าใหญ่ ไปตั้งหลายชั่วโมงไม่ได้ค่ะ โอ้โห งามเหลือเกินค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ โอ้ย ดอกงาม นี่ค่ะ โอ้ย สามดอก ได้หลายดอกตัวนี้ ไปค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ หาต่อ เดี๋ยวได้กลับบ้าน นี่ก็มืดแล้วนะคะ หาในหญ้า เออ สันขึ้นก็ให้พ้อจังซี่ สิได้บ่เน่าเนาะ ก็สิได้บุญ ให้คนได้กินแหม บ่แม่นขึ้นมาแล้วก็ <laughs> เน่าจ้อย มันก็บ่ได้บุญแล้ว หาในป่าค่ะพี่น้อง แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว หาตรงนี้ก็กลับบ้านนะคะ เงียบเงียบ เบิ่งค่ะพี่น้อง ขึ้นได้จั่งใด ใต้ก้อนหินนี่ โอ้ยเนาะ เห็ดก็ได้ พุ้นน่ะ ดอกงามคัก ไปค่ะ หา หา จักแม่นฮอยเพิ่นตัดขาบ่บุ โอ้ย ใบไม้ก็คือจั่งเห็ดคักพี่น้อง น่ะ สิเอาตีนเตะแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ เห็นบ่ สิเอาตีนเตะแล้วนี่ นี่ค่ะ แนมไปไกลๆ ก่อน ได้ดอกตุ่มๆ แถวนี้ตัวตะกี้ อู้ พี่น้องพี่ เบิ่งเคิ่งอยู่พี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ อู้ ย่านเด้ เบิ่งค่ะ อุ้ย มีเจ้าของหลายๆ พี่น้อง มีเจ้าของ อุ้ย เพียพี่น้อง ใหญ่คัก มีอีกบ่ มีอีกบ่ หา หา หาเบิ่งแถวนี้ก่อนค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ คิดว่าแม่นเด้อนี่ นี่เบิดแล้วค่ะ นี่ เหลือแต่ขาแล้วค่ะ นี่ นี่หัวแต่ขึ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย หลายคักทากค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกงามๆ ดูจีงามๆ ค่ะพี่น้อง งามคัก ตรงนี่ค่ะ โอ้ ได้แต่ดอกพี่น้อง แม่ไปไกลๆ ก่อน มืดแล้วเด้นี่ สิได้อวยเมือบ้านละพี่น้อง แม่นบ่ค่ะนี่ เบิ่งก่อน โอ้ แม่นเด้อพี่น้อง โอ้ย นูนๆ ป๊าด พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โห งามคัก งามคักงามแน่ หมานคือเก่าค่ะหม่องนี้ หมานคือเก่า หมานคือเก่า นูนๆ หมานคือเก่า หมานคือเก่า แม่นบ่นี่ บ่แม่น โอ้ย หายากเนาะ แต่หม่องนี้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง ขางามคักค่ะ โอ้โห แน่นติ๊ก ขาอ่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกงามคักพี่น้อง อันนี้ขุดดิน โอ้ย ขา นี่ค่ะ งาม นี่ค่ะ ตุ่มๆ งามคัก โอ้ อันนี้เหลือแต่โคนแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เหลือแต่โคน เหลือแต่ดอก เหลือแต่โคนว่าซั่นค่ะ แห้ง ฝนมาตก โอ้ย ดอกนี่ใหญ่คัก โอ้ ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เมือบ้าน เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่ๆ ไปค่ะ ไป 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 ไปค่ะ เมือบ้าน เมือบ้าน ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ออกจากป่า เห็ดได้วันนี้นะคะ ดอกงามๆ ทางโน้น ทางโน้นเขาไม่ให้ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ให้ไปหานะคะทุกคน เขาปิดป่านะคะ วันนี้ ปิดป่าแถบโน้น นี่ แถบนี้เขาปิดป่านะคะทุกคน เห็นไหม นี่ ทางนี้ปิดป่า นี่ค่ะ ป่าทางนี้เขาปิดนะ เนี่ยเขาปิดหมดเลย มีป้ายแดงๆ บอก เห็นไหมคะ ป้ายแดงๆ บอก ห้ามเข้านะคะ เข้าก็โดนลูกหลงไม่รู้ตัวนะ โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้ว